ของที่ทำเลียนแบบเป็นได้แค่ของที่ทำเลียน
เปิดเพลงของคชาปั๊บนะคะ บรรดา AF นะคะ ก็มาถึงที่คลื่นไอซ์พอดีเลยนะคะ มาพร้อมกับเสียงแบบว่ากรี๊ดเต็มไปหมดเลยนะคะ บรรดา FC ของคชาของต้นนะคะ ของปอแล้วก็ของพัชชานะคะ ตอนนี้ทั้ง 4 คนนะคะ มาถึงไอซ์เรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ประมาณว่าไม่ให้นั่งพักกันเลยนะใช่ไหมมาถึงก็แบบว่ามาเลยเข้าขึ้นกันเลยประมาณนี้เลย
ดีครับจะได้เข้ามาคุยกันเลย
นะจะได้เข้ามาคุยกันเลยนะคะ ให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยดีกว่านะคะ
ครับ
แบบไม่ต้องหายใจกันจริงๆนะเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับผมคชาครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะคชานี่ยังหล่อเหมือนเดิมมารอบนี้แบบแบวมากเลยอะแบวได้แว่นใช่ไหม
เออ
อุ้ย
แว่น
โอ๊ยหันไปตกใจ โอ๊ยตายแล้ว ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพัชชาค่ะ
ค่ะพัชชานะคะที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
สวัสดีครับต้นครับ
ต้นนะคะนี่เจอกันแบบรู้สึกจะรอบที่3 แล้วจำกันได้แล้ว
ใช่แล้วครับ
แล้วก็สุดท้าย
สวัสดีครับปอครับ
ปอนะคะนี่ AF7 อันนี้ความหล่อแบบว่า
F7
คือตำแหน่งแชมป์ที่ได้มา AF7 กับ AF8 นี่เขาแข่งที่หน้าตาไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
สองคนเนี่ย
ก็คงเป็นไปได้เนอะปอนเนาะ
ส่วนใหญ่ ใช่เพราะเรา
ใช่ไหม
แข่งในด้าน
ขาย หน้าตาอะไร
เราขายหน้าตาจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ขายเสียง
แข่งหน้าตาเพราะว่าแบบโอ้โหทำไมแบบหน้าตาแบบว่ามาแบบว่าสูสีสูสีกันเลยนะ
ค่ะ
วันนี้แบบแฟนคลับเยอะมากดูดิข้างนอกอ่ะ
ตกใจเลยค่ะตอนแรกแบบโอ้โห
ตกใจ ค่ะอย่าว่าแต่น้องๆตกใจเลยนะพี่หญิงขับรถมาถึงสถานียังตกใจเฮ้ยอะไรวะ
เราไม่ทันตั้งตัว
นะ
ตกใจมากเลยตะกี้นี้แบบว่าน้องๆเข้ามารอกันเต็มเลย
ก่อ
ค่ะ
นะคะ
จลาจล
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ลองทัก่ทาย FC กันหน่อยแฟนคลับมีของใครบ้างอะของคชาข้างนอกค่ะทักทายกันหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
อู้
สวัสดีแฟนคลับคชาค่ะ
นะคะ สวัสดี
อ๋อ
อ่ะพี่พัชชา
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะอันนี้
ตกใจค่ะ
ตกใจนะคะ
น้องๆน้องๆเกิดทันตอนพี่ประกวดกันไหมคะ
ค่ะแล้วก็พี่ต้นค่ะพี่ต้น
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีข้างนอกครับ
โอ้โหอันนี้แบบซื้อเสียงมาหรือเปล่าคะ แล้วก็
เออ
สวัสดีครับช่วยกรี๊ดให้ผมหน่อยครับปอครับ
ค่ะอันนี้ปอนะคะค่ะนี่วันนี้มาจากไหนกันคะเนี่ยมาจากสุรินทร์
สุรินทร์ครับ
ไปกิจกรรมมาด้วย
ใช่
ครับผม
ค่ะที่โรงเรียนอะไรคะที่
ค่ะ ที่อาชีวะสุรินทร์
อาชีวะศึกษาสุรินทร์
อ๋อเป็นไงบ้างเราบรรยากาศได้ฟังนิดนึง
น่ารักมาก
น่ารักมากสนุกมาก
น้องๆน่ารักมาก
น่ารักมาก
น้องๆบอกให้กรี๊ดน้องๆกรี๊ดน้องๆบอกให้ยกมือน้องๆยกมือ
ค่ะ
โอ้
สั่งมอบหมอบ
สั่งได้
เออ
สั่งได้ดั่งใจ
โอ้เหรอคะ
เอ๊ะ ไม่ใช่ละฝึกรอดอมา
อันหลังอะ
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้
แรง
แสดงว่าน้องๆเขาเชื่อฟังดีมากเลยให้ยืนก็ยืนให้นั่งก็นั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อนะคะน่าจะสนุกมากเลยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ออกมาแบบแคมปัสกับบรรดาน้องๆตามโรงเรียนแบบนี้หรือว่าบ่อย
เออ น่ารักมากค่ะ ใช่ค่ะ ของพันนี้จะมีเป็นระยะอยู่แล้วค่ะแต่ว่า
มีเป็นระยะระยะ
เป็นครั้งแรกที่ เป็นแพ็คนี้ค่ะแพ็คใช้คำว่าแพ็ค
ค่ะอ๋อแพ็กสี่คนนี้
ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะของคชากับของต้นนี่เคยเจอไหมแบบเนี้ยเพราะว่าเราเป็น AF8
เคยครับ
แบบเป็นรุ่นล่าสุด
เคยครับ
เรื่อยๆมามีมาเรื่อยๆแต่
เคย
ใช่ฮะ
ค่ะ
ว่าก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเซตกันไปว่าเซต
ผลัดเปลี่ยนกันใช่
อืม
นี้ใครมาเจอใครบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
อืมค่ะก็ไปที่สุรินทร์พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมของคลื่นไอซ์ที่ศรีสะเกษ
ใช่แล
ศรีสะเกษใช่
้ว
ค่ะที่โรงเรียนสตรีศรีสะเกษก็น่าจะเป็นน้องๆกลุ่มนี้แหละ
แล้ว อ่าฮะ
นะคะ
<laughs>
<laughs> น่าจะเป็นน้องๆกลุ่มนี้ทีนี้มาคุยกันถึงทีละคนดีกว่ามาคุยแยกคุยถึงพัชชาก่อนเพราะว่าพัชชาเนี่ยยังไม่เคยได้คุยกันเลยกับปอ
ครับ
AF7 พัชชาคือ
สองค่ะ
AF2 อันนี้จะเป็นรุ่นพี่แกของเขาซื้อพวกเนี้ย
ทำไมจะต้องหันหน้ามาแบบทำหน้าแบบ
หันหน้ามามอง
ยินดีในอายุของฉันด้วยล่ะ
ตื่นแล้วหน้าตาดูตื่นขึ้น
หน้าตาดูแบบตื่นเป็นรุ่นพี่อย่างนี้ต้องเรียกพี่หรือเปล่าคะเรียกพี่พัชชาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะพี่พัดกับน้องๆพี่พัด
พี่พัดเอาพี่พัดกับน้องๆแล้วพี่พัด
and the gang
and the gang แต่ว่าพัชชาเก่งมากเลยนะเพราะว่าAF2 แต่ว่าผลงานนี่แบบเราจะเห็นกันตามทีวีเห็นแบบเยอะค่อน
ค่ะ
เยอะมาก
ข้างเยอะไปเป็นกรรมการตัดสินต่างๆด้วย
ใช่ค่ะปีที่แล้วนี่เป็นหน้าที่ใหม่เลยแหละ
โอ้เยอะค่ะ ค่ะ
คือเป็น
Commentator
โค้ชกับ commentator
ค่ะ ค่ะ
ที่มาสเตอร์คีเวที
มาสคี
มาสเตอร์คีอ๋อเพราะพี่หญิงก็เห็นพัชชาอุ้ยพัชชาเก๋อะเก่งมากไปแนะนำน้องๆสอนเทคนิคน้องๆเขา
แจ้งเกิด ค่ะ สนุกค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์มากเลยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่
ค่ะ ค่ะ
พอไปทำเราต้องจริงจังนะเราอยากให้น้องๆพัฒนาแล้วก็ยิ่งเห็นความตั้งใจก็ยิ่งแบบตั้งใจสอน
ค่ะ
ภูมิใจค่ะเหมือนมีลูก
เหมือนมีลูกเนาะเพราะว่าเขาเหมือนเราเป็นตัวอย่างเขาเนาะเขาก็จะทำตามเราจะแบบเชื่อฟังเราที่เราแบบให้เทคนิคแนะนำเขาแล้วก็คนที่ไปแต่ละเวทีนี้เขาจะได้ประสบการณ์ด้วยนะเหมือนเราที่เราเคยได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะแล้วเราเห็นแล้วเราพอเราเคยผ่านการแบบประกวดหรืออะไรอย่างนี้มาเราก็จะพอรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทางที่มันแบบควรจะมุ่งไปมันควรจะหันหน้าไปทางไหนไม่ใช่แบบ คิดว่าเอ้ยฉันอยากมีคนมาชอบเยอะๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าที่แรกคือต้องทำโชว์ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วของปอล่ะคะปอก็เป็นรุ่นพี่แล้วเนี่ยต้องเรียกพี่ปอหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นรุ่นพี่แต่อายุน้อยสุดในนี้
อายุน้อยสุดจริงเหรอ
ใช่ใช่
ค่ะปอปออายุ 19เอง
ใช่เหรอน้อยกว่าคชา เอ้าจริงเหรอโอ้โห
แต่หน้าอาจจะเท่าๆกันแล้ว
น่า
หรือนำ
พี่หน้าเด็กพี่หน้าเด็ก
เท่าๆหรือนำใช่ไหมครับ
ไม่น่า โอเคพักไว้ครับประเด็นนี้
ต้นกับประชา เขาแอปมาไงเขาแอปไปมาคือแบบยิ่งนานวันก็ยิ่งแบบว่านะยิ่งแอปใสอะไรเงี้ยนะเอ๊ะทำไมถึง
ก็ดีนะมันก็เป็นคอนเซปต์เรา
ครับ
มันเป็น
ยิ่งอายุมากขึ้นเราก็จะทำตัวให้เด็กลง
ใช่ไหม
เขาบอกว่ามันจะต้องมีจุดเบรกค่ะ
มีจุดเบรก
เรา จะ freeze หน้าและอายุของเราเอาไว้เท่านี้
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ของปอนี่แบบว่าให้เล่านิดนึงว่ายังไงคะเข้ามาแบบว่าเริ่มตั้งแต่แรกเลยเข้ามาสมัครอะไรเงี้ยกว่าจะผ่านมาถึงแบบแชมป์ของเจ็ด
ซีซั่น7ครับ
ซีซั่น7ค่ะ
ก็ครั้งแรกเลยที่เข้ามาประกวด AF อะไรครับซึ่งเราก็เคยดูมาก่อนอยู่แล้วก็เคยติดตามอะไรแล้วก็อยากเข้ามาประกวดอยู่แล้วอะไรครับแล้วพอมาซีซั่น7ก็ได้เข้าได้ไปฝึกฝนจน ประสบความสำเร็จ ไปขั้นหนึ่งอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ ฟัง
บอกว่าประสบความสำเร็จ
อ่าใช่ใช่
ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งตอนซีซั่น7เนี่ยพี่หญิงยังไม่ค่อยได้ติดตามแต่ว่าตอน8เนี่ยโหพี่หญิงติดตามแบบอย่างละเอียดยิบ
ครับผม อ่า
ทุกก้าวย่างเลยค่ะ
ครับ
นะคะซีซั่น7ก็เป็นแชมป์กว่าจะผ่านมายากไหมยากลำบาก
ยากไหมมันก็ จริงๆก็มันอยู่ที่การฝึกฝนมากกว่าครับคือในบ้านก็จะมีโจทย์เพลงต่างๆให้เราฝึกฝนต่างกันไปก็ใช้การฝึกฝนแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆอะไรอาจจะไม่ได้แบบเก่งมากที่สุดแต่ว่าก็ค่อยๆฝึกฝนไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ก็ได้ประสบการณ์เยอะเนาะ
ใช่ประสบการณ์เยอะมากซึ่งทำให้เราโตขึ้น
เยอะมาก ค่ะ
เป็นอีกคนหนึ่งเลยครับจากที่ตอนนั้นเราอยู่ม.5
ค่ะ
กำลังจะขึ้นม.6 อะไรเงี้ยออกมาก็คือเหมือนเราโตขึ้นเราต้องรับผิดชอบมากขึ้นทำงานอะไรเงี้ยครับต้องรับผิดชอบทั้งงานแล้วก็เรียนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้
ก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
เรียนถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เรียนปีหนึ่งครับที่มหาวิทยาลัยรังสิต
ปีหนึ่งแล้ว ค่ะต้องแบ่งเวลาเยอะน่าดูเลย
ค่ะ
ก็แบ่งเยอะมากใช่
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะของปอก็เป็นซีซั่น7ส่วนซีซั่น8เนี่ยคุยกันบ่อยมากแล้วรอบนี้เป็นรอบที่3ที่เจอกันจนจะเบื่อหน้ากันแล้วใช่ไหมนะคะก็ของปอนะคะแล้วทีนี้มาคุยถึงผลงานกันบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหลังจากที่คุยกับต้นกับคชากับ8ไปหลายๆรอบแล้วเนี่ยพอหลังจากคุยไปปั๊บมีผลงานมาหลายคนเลยเริ่มจากคชาก่อนคชานี่มีเพลงใหม่ล่าสุดเลยค่ะ
ครับผม อ่า
ครับผมตอนนี้เพลงใหม่ล่าสุดคือเพลงแค่ของเลียนแบบครับ
แค่ของเลียนแบบค่ะเป็นไงคะแค่ของเลียนแบบนี่
ใช่ ก็ feedback ประทับใจมากครับก็คือมีน้องๆไม่ใช่น้องๆหลายๆคนที่แบบยังไม่เคยฟังเพลงผมหรือไม่เคยรู้จักผมเขาก็ได้รู้จักผมมากขึ้นแล้วก็ได้ฟังเพลงผมมากขึ้นเพราะเพลงแค่ของเลียนแบบเพลงนี้ครับ
feedback ดีมากประทับใจมาก ค่ะ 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 แค่ของเลียนแบบ
เคย
ของคชานี่จะมีทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะที่ออกมา
ตอนนี้นะครับมีเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นที่อยู่ในอัลบั้มรวม
ค่ะ ค่ะ
F8 ครับผมแล้วก็มีแค่ของเลียนแบบที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองครั้งแรกครับผมแล้วก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่น่าจะเกินปลายเดือนนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่ตามมาอีกหนึ่งซิงเกิล
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับใครที่อยากฟัง คชาร้องเพลงที่แบบมีจังหวะมากขึ้นหรือเนื้อหาที่แบบเป็นเกี่ยวกับความรัก
ค่ะ แบบ dance อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่าจะยังไม่ dance ครับ
<laughs> ยังไม่ dance เหรอไม่ dance หน่อย
ใจเย็นค่อยๆเป็นไปตาม step
เป็นตาม step
ครับ
แต่คชาเปลี่ยน look นะทำไมถึงเปลี่ยน look <laughs> ทำไมถึงเป็น
ทำไมถึงเปลี่ยนลุคก็
look ผมนี่แบบโอ้โหนะ
นี่ครับ
หัวเห็น
อยากเป็นนักสืบ
หัวเห็ดอ๋อเห็ดใช่ไหม อ๋อนะอันนี้คือเห็ดมาเลยใช่ไหม นะคะแต่น่ารักมันน่ารักเปลี่ยนลุคมาเลยนะคะส่วนของพัชชาตอนนี้มีเพลงออกมาเพลงใหม่ด้วย
ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะจำไม่ได้ใครคือเธอ
ค่ะเพลงใหม่ จะไม่ได้ใครคือเธอแต่ก่อนหน้าที่เขาติดหูขึ้นชาร์ตทะลุทะลวงกันเลยก็คือ
ค่ะ ขอโทษที่ความอดทนไม่พอ
อันนี้เป็นเสียงเพิ่งตื่นพอดี
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะ
ค่ะ ทนไม่พอรอไม่ไหวค่ะตอนนั้นก็ดีใจมากเลยเพราะว่า
ค่ะ
feedback ดีกว่าที่คิดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
คืออ่ะอันนี้เพอก็พูดตรงๆว่าเป็น AF มาก็หลายปีแล้วร้องเพลงมาหลายเพลงแล้วแล้วก็ยังแบบ
ค่ะ แบบแกก็แก่แล้ว แก่กว่าเขาแล้ว
อ๋อ ไม่เราจะไม่ mention ถึงเรื่องนั้น
แซวเล่นนะ แล้วต้อง
ก็แค่เอาเหรียญบาทขูดปีที่เกิดออกจากบัตรประชาชน
เขาเรียกประสบการณ์เยอะเลยใช่ไหม
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็ดีใจค่ะที่ถึงแม้ว่าเราก็ร้องเพลงมาหลายเพลง
นะ
ขึ้นมาหลายเวทีแต่ก็ยังมีคนที่อยากจะฟังเราร้องเพลงใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะของพัชชาสองเพลงตอนนี้มีกี่เพลงแล้วคะที่ออกมา
ค่ะถ้าเป็นโปรเจกต์ใหม่นี้ก็มี2ซิงเกิลนี้ค่ะ
สองซิงเกิลนี้ก็คือทนไม่พอรอไม่ไหวกับ
ใช่ จำไม่ได้ใครคือเธอ
จำ ไม่ได้ใครคือเธอสองเพลงนี้เป็นไงคะบ้างแตกต่างกันยังไงคะ
เป็นภาคต่อกันค่ะ
เป็นภาคต่อกันไม่น่าเหมือนกลอนเลยอ่ะ
เนาะเหมือนชื่อประตูเมืองวัดแบบวัดพระแก้วอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ไหม โอ้ โอ้นะ เอาประมาณนั้นนะ
ครบอัลบั้มก็ครบทุกทิศพอดี8เพลงอะไรอย่างงี้
นะใช่ไหม
ก็ดีค่ะแต่ว่าผ่านว่า
ค่ะ
เหมือนกับพอกลับมาทำงานรอบใหม่รอบนี้เนี่ย
ค่ะ
ทิศทางชัดเจน
ค่ะ
ที่จะอยากจะบอกสิ่งที่อยากจะบอกมันค่อนข้างชัดค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้คนที่ฟังเพลงเราอ่ะ
ค่ะ
เขาดูแลตัวเองนะเขารู้จักรักตัวเองให้เขารู้ว่า
อ๋อ ค่ะ
อะไรที่มันดีหรือว่ามันโอเคมันกำลังพอดีสำหรับชีวิตเราอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่หมดแต่ทรมานตัวเองแล้วก็ได้ความสุขแค่นิดหน่อยแต่ว่าที่เหลือมันคือต้านกับทุกๆอย่างเลยที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะของพัชชานี่น่าจะได้แบบ ประสบการณ์เยอะเนาะเพราะว่าเรา
ผ่านอะไรมาเยอะ
เยอะใช่ไหมตอนที่
เจ็บมาเยอะค่ะ
<laughs> เจ็บมาเยอะตอนที่เป็นพัชชาสองตอนที่เป็นพัชชานี่เนี่ยแบบว่าเป็นไงบ้างความรู้สึกแบบแตกต่างจากตอนที่ก่อนที่เราจะมาแบบ
ค่ะ
ก่อนคือชีวิตเปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือแล้วพอปั๊บมาเป็นAF สองปั๊บ เราต้องได้เจออะไรมาเยอะจนกระทั่งมาถึงณวันนี้ด้วยแล้วเป็นรุ่นพี่เขาด้วยถือว่าเยอะประสบการณ์เยอะกว่าทุกคนเลย
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็แบบจะสอนน้องๆได้อย่างดีเลย
ก็ น้องก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ
น้องไม่ค่อยเชื่อน้องดื้อ
ไม่จริงเชื่อ
จริงเหรอ
ใช่ไหม
เชื่อ
เชื่อป่ะ
เชื่อ
เชื่อป่ะมอบ
เชื่อ
เออ
เชื่อ
มันก็ไม่ได้เชื่อแบบนั้น
เอาล่ะแต่ว่าดีค่ะที่
นะ
เป็นพัดชอบการใช้ชีวิตการทำงานเป็นครอบครัวแบบนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือไปกับแก๊งไหนก็จะสนิทกันง่ายตลกเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความสุขทำงานมันจะได้ไม่เครียดด้วยเนาะ
เฮฮาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าขากันดีแล้วก็ช่วยดูแลกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มาที่ต้นบ้างสุดหล่อของเรานะคะต้น
ครับ
AF8 รู้แต่ว่าสาวๆกรี๊ดเยอะแยะมากมายเลยใช่
อันนี้
<laughs>
ไหมของต้นนี้ผลงานก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะทั้งเพลงทั้ง เอ๊ะเหมือนพี่หญิงเห็นโฆษณาแล้วเนาะ โฆษณาเอ้ายังเหรอแล้วที่เห็นใครล่ะจำผิดทุกเรื่อยๆแล้วรู้สึกรอบที่
ยังครับยังครับ <laughs>
ไม่ต้องไป
แล้วก็ยังจำผิดที่โฆษณา
ที่ผ่านมามีละครเวทีครับแต่โฆษณายังไม่มีซึ่งก็อยากจะมีอยู่เหมือนกัน
ละครเวที ค่ะ ค่ะอ๋ออยากเล่นละครเวทีด้วย
<laughs> ครับ
ค่ะแต่ต้นเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนไฟต์ตลอดเป็นคนแบบไม่อยู่นิ่งเหมือนอย่างที่เขาอะไรนะคอมเมนต์ในบ้านก็คือเป็นคนที่แบบ
ครับ
active ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแสดงว่า
ใช่ใช่ จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งเท่าไหร่
ค่ะจะหาอะไรแบบใส่ตัวตลอด
ครับ
ค่ะของต้นนี้ตอนนี้มีเพลงออกมากี่เพลงแล้วคะ
ตอนนี้ทั้งหมดสามเพลงแล้วครับ
สามเพลงมีเพลงอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับ ก็จะมีเพลงแรกก็คือเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหน
ค่ะเธอมีเวลาฟังแค่ไหนเพลงช้าๆ
แล้วก็เพลง ใช่ครับจักรวาลก็ยังเป็นโทนคล้ายๆเดิมอยู่ไม่แตกต่างมากแล้วก็จะมาถึงซิงเกิลล่าสุดก็คือเพลง
ค่ะ จักรวาล ค่ะ
Come On ซึ่งก็เป็นเพลงแบบว่าเพลงเร็วเลย
ค่ะ ค่ะเพลงคอมมอนนี่พิงชอบนะพิงว่าอุ้ยมันแดนได้มันได้
ครับ ขอบคุณครับ ใช่ใช่มันจะแบบโยกได้ใส่หัวอะไรอย่างงี้
โยกได้อย่างวันนี้ที่ไปเล่นที่สุรินทร์เป็นไงบ้างคะเพลงคอมมอนน้องๆแบบ
ดีครับ
ใช่ไหมกระแส
น้องๆก็แบบว่า อาจจะยังร้องกันไม่ค่อยทันแต่ก็พยายามแบบว่าเต้นเต้นไปด้วยพยายามโยกตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลุก แต่ว่าเอาจังหวะ <laughs> ดูจากท่าทางแล้วเพราะ จังหวะมันแบบร้องตามไม่ได้ฉันก็เต้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันก็จะค่อนข้างที่จะลองตามยากหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องๆก็พยายามที่จะ
ใช่ไหม ค่ะแล้วเรื่อง
enjoy ไปกับมันอะไรเงี้ย
ค่ะนะคะเพลงนี้น่ารักดีผิงชอบชอบพอๆกับเพลงของปอกดไหลย้อนแบบว่าน่ารัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ สองเพลงนี้น่ารักนะคะทีนี้เรื่องการทำงานเพลงนี้ ต้นได้มีส่วนร่วมยังไงบ้างคะแต่ละเพลงที่ออกมารู้สึกของต้นจะออกมามากกว่าคชามากกว่าพี่พัชชาเนอะ
ประมาณ ก็จำนวนก็ไล่ๆเลี่ยกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นไปตามระยะเวลาว่า
คือตอนนี้เนี่ยตายแล้วดิฉันก็ดูเป็นคนยุคคลาสสิกอีกแล้ว
เป็นคน <laughs> เป็นคน
คือว่า เมื่อก่อนจะออกกันเป็นอัลบั้มใช่ไหมคะคือทำเป็นอัลบั้มก่อนแล้วก็ค่อยมาตัดซิงเกิลตัดเพลงออกมาโปรโมทกันแต่ว่าสมัยนี้ก็คือทำทีละเพลง
ค่ะ ตัดเอาเพลง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำทีละซิงเกิลแล้วค่อยรวม
และเสร็จแล้วก็ค่อยรวมในตอนสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ระยะเวลามันก็อาจจะแบบ
ใช่
ห่างขึ้นค่ะเพราะว่าเราไล่ทำไปทีละเพลงแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเรารู้
ค่ะ
feedback ทันทีเลยอย่างของพันธุ์ยกตัวอย่างง่ายมากว่าอ่ะทนไม่พอเราไม่ไหว
ค่ะ ค่ะ
คนชอบเพราะอะไรเป็น feel ไหนอะไรยังไงเราก็เลยรู้ว่าจำไม่ได้ใครคือเธอมันจะเป็นยังไงต่อไป
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นข้อดีค่ะแล้วก็ชอบเพราะว่าได้โปรโมททุกเพลง
ค่ะ ได้โปรโมททุกเพลง
ได้เจอแฟนเพลงทุกครั้งที่เพลงออก
ใช่ใช่ ออกมาทีนึงเราก็ได้ทัวร์ทีนึงได้ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือได้เจอพวกเราด้วยกันอะไรเงี้ยของพระชาจะไม่มีเพลงแบบแดนๆเหมือนต้นบ้างเหรอคะ
ใช่ค่ะ สังขารไม่เที่ยง
เสียงบุญกรรม
แสดงว่าแบบว่า
ก็เพลงสนุกก็คงต้องมีบ้างค่ะเพราะว่าก็
ค่ะ
ร้องแต่เพลงช้าเดี๋ยวเขาจะเบื่อนะ
เดี๋ยวเขาจะเบื่อ
แต่เดี๋ยวต้องรอดูกันค่ะ
ค่ะสไตล์ของพัชชาจะมาแนวนี้หรือเปล่าแบบเราได้แบบบอกทางพี่ๆที่แต่งเพลงเลือกเพลงให้เราว่าคะว่าเฮ้ยฉันชอบเพลงนี้นะเพลงช้าๆต้องเป็นสไตล์นี้ป่ะหรือเขาเลือกเพลงมาให้เลย
เรื่องเพลงช้าเพลงเร็วไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่พัชจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ไม่เกี่ยว
แนวดนตรีที่เหมาะกับความหมายของเพลงมากกว่า
ค่ะ
ค่ะคราวนี้ก็เลยเป็นร็อกๆหน่อยเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างโหดโหดนะ
ค่ะ ค่ะ โหดๆค่ะเป็นผู้หญิงดุๆ
ดุดุหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมาแบบบอสซาโนวาจึงตุงติงขอโทษไม่ได้
แบบ เข้มๆห้าวๆ ใช่ ค่ะ
ผิด
ไม่เอาแบบคชาไม่เอาแบบคชาแบบแนวใส่แบ๊วอะไรเงี้ย
อาจารย์ เขาโอ้ยหนูคงแบลไม่ไหวแล้วค่ะ เนื่องจากเกรงหน้ามากๆแล้วเดี๋ยวตีนกาจะขึ้นชัดกว่าเดิม
อ๋อ นะแล้วก็มาที่ของปอนะคะแบบว่าตอนนี้มีเพลงอะไรออกมาให้เราฟังบ้างคะ
ครับผม ก็มีกรดไหลย้อนครับล่าสุดใช่
โกรธไหลย้อนแล้วก็เพลงที่เหมือนผู้หญิงเปิดไปอยู่เพลงนึงนะ
ใช่ก่อนหน้านี้มีคนทวิตว่าบอกว่ามีเปิดแฟนคลับด้วยก่อนหน้านี้ใช่ก็เป็นเพลง
ค่ะ ค่ะค่ะแฟนคลับน้องค่ะเป็นเพลงเหมือน
ตั้งแต่ออกจากบ้านเพลงแรก
เพลงแรกเลยเนาะ
ออกจากบ้านจริงเหรอแต่แรกฉันเชยมากเลยเชยมากเลย <laughs> คือไม่ค่อยได้ฟังเพลง
ใช่ ใช่ครับก็เป็นเพลงที่ออกรวมกับคลื่น7
ค่ะอ๋ออันนั้นเป็นเพลงที่ออกจากบ้าน
ก็เป็นเพลง ใสๆแบ๊วๆเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงเหมือนเพลงปีใหม่อะไรเลยอะใช่ไหม
<laughs> ก็ยังแบบน่ารักน่ารัก อ๋อ อ๋อใช่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยด้วย
เออเออเออก็ยังคิดว่าเอ๊ะสงสัยเป็นเพลงใหม่หรือเปล่าแต่ละเชยเชย
ก็ดีเนาะใช้ได้ทุกปี
ฉันเชยมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ได้ทุกปี
ค่ะ อ๋อแต่ว่าเป็นเพลงใหม่ล่าสุดคือโกรธไหลย้อน
ใช่
ค่ะเป็นไงบ้างคะเพลงนี้ตอนแรกฟังเหมือนนึกอาการ อาการสุขภาพกรดไหลย้อนอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อ๋อ ก็เป็นโรคเหมือนกันแต่เป็นโรคทางอารมณ์ของผู้หญิงที่ชอบรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาทะเลาะ
ค่ะ เป็นโรคทางอารมณ์ใช่ไหม
บ้าใครเขาลื้อกันล่ะ
อ๋อ
เออเหรอ
อาทิตย์ที่แล้วฉันก็ไม่ได้พูด
อ้าว แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยพูด
นะแต่เหมือนปอจะมีกลิ่นลูกทุ่งลูกทุ่งมาด้วยอย่างเงี้ย
ใช่เป็นเพลงโจ๊ะๆครับให้มันเข้า
ค่ะ
ก็
ถึงคน
ค่ะ
มี
ง่าย
ใช่ไหม
ความเค็มนิดนึง
มีความเค็มนิดนึงใช่ไหมมี กินอะไรนะกิน
มีเปรี้ยวๆด้วย
ไม่
โอ้ย
มาแซมมา
จะดีเหรอ
นะใช่ไหมคะแบบตัวนี้ก็มีกรดไหลย้อนออกมานะคะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวจะมีน่าจะมีเพลงต่อไปเร็วๆนี้ครับ
ค่ะ ค่ะกระแสเพลงแต่ละคนกระแสตัวเองด้วยกระแสเพลงแต่ละคนเป็นไงบ้างคะนับตั้งแต่ที่ออกมาถึงวันนี้เริ่มจากคชาก่อนค่ะ
ก็รู้สึกดีครับผมเพราะว่าตั้งแต่ปล่อยก็เพลงแค่ของเลียนแบบออกมาอย่างที่บอกไปคนรู้จักเยอะขึ้นเพราะเรายิ่งเราเป็นศิลปินด้วยแล้วแบบมีคนรู้จักเรามากขึ้นในวงกว้างที่ไม่ใช่อยู่ในวงแฟนคลับอย่างเดียวมันก็ทำให้เรารู้สึก
ค่ะ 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 ค่ะ
ดีใจทำให้เรารู้สึกปลื้มใจทำให้เรารู้สึกแบบ มีแบบกำลังใจที่อยากจะทำซิงเกิลต่อไปอยากทำผลงานดีๆออกไปให้ทุกๆคนได้ฟังอีกครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ท้าทายเรามาก
ค่ะ
จริงค่ะ
คชารู้สึกตัวแบบว่าอุ้ยตกใจ
ครับผม
คชาพูดเก่งขึ้นนะตั้งแต่
ต้อง
มาแต่ละรอบแต่ละรอบคชา
ต้องขอบคุณรายการซีนีป๊อปด้วยครับที่เอาผมไปทำเป็นพิธีกรทำให้ผมฝึกทักษะในการพูดมากขึ้นเยอะ
ค่ะ อ๋อจริงเหรอ ค่ะ
เมื่อก่อนใช้ภาษามือค่ะ
เยอะมาก
โอ้
เมื่อก่อนนี่แบบ
ออกรายการวิทยุไม่ได้
เมื่อก่อนใช้เขียนกระดาษ
แบะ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 
ไม่
เขียนกระดาษเอาแล้วก็ยก
หยด ไป คนหรือแพนด้า
แล้วแต่ก่อนคชาจะยิ้มอะไรเงี้ยแบบว่าใช่ไหมจะไม่ค่อย
ไว้บอร์ด
จริง
พูดแต่รู้สึกมาตอนหลังพูดเก่งขึ้นมารอบนี้แบบว่าฟังไม่ทันเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
ผมพูดเร็ว
แต่ก่อนใช้ไว้บอร์ด
ใช้
นะ
ไว้บอร์ดเขียนแล้วลบ
ไว้บอร์ดขอไว้บอร์ด
พูดเก่งแล้วรีบ
เดี๋ยวรอบหน้ากระชามาก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะจะไม่ใช่ลุคนี้เพราะครั้งที่แล้วไม่ใช่แบบนี้มารอบนี้ก็มาแล้วมีแว่นรอบหน้าจะเป็นอีกรอบนะ
รอบหน้ามาพูดไม่หยุดเลย
รอบหน้าพามา
<laughs> พูดยาว
ทำหน้าตาบอด
พูด รอบหน้า
วาย
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวพี่หญิงจะยกไมค์ให้เลยพี่หญิงแบบว่า อะไรกันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะของคชาคะแบบว่ากระแสตัวเองกระแสเพลงเนี่ยรวมกันเลยเป็นไงบ้างคะจนถึงวันนี้
ดีค่ะดีใจค่ะเพราะว่า
ดีมากค่ะ
เคยพูดไหมตั้งนานแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราชื่นใจที่สุดก็คือมีคนติดตามผลงานและมีคนชอบในผลงานที่เราตั้งใจทำออกมาค่ะแล้วก็อย่างทนไม่พอเราไม่ไหวอย่างเงี้ยคือไม่เคยนึกนะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
MV ตัวเองจะแบบเยอะขนาดเป็นล้านวิว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจ
อืมค่ะค่ะ
เราเกิดยุคเทปไงไม่เคย
ยุคเทปใช่ไหม
จะมาดิจิตอลดาวน์โหลดอะไรอ่ะ <laughs> ตอน F2 ทันค่ะทันมีเทปค่ะเคยมีอัลบั้มที่เป็นทำเป็น
แต่แล้วมีด้วยเหรอ ตอน F2 มี เทปด้วยเหรอไม่ตายแล้วเหรอ
มีเทปด้วยเหรอ
เทป ใช่ใช่
ยังดีนะไม่
ตอนอัลบั้มรวมกับ Power Pop ตอนนั้นอยากบอกเธอกับเจ้าชายของฉัน
เหรอ ตายแล้ว
เทปคืออะไรเหรอ อ๋อจริง
คั
เอานิ้วจิ้มตาเลยอย่างกับตัวเองไม่เคย
สเซ็ต ยังดีนะไม่ทันแผ่นเสียงแผ่นดำ
อุ้ยไม่ทันค่ะไม่ทัน
โอ้ อันนั้นคง
แต่เราชอบแผ่นเสียงนะเรา
จะมานั่ง
มัน
ชอบ
พูดอย่าง
คลาสสิกใช่ไหม
คลาสสิกเนาะ
เราชอบแผ่นเสียง
มันคลาสสิกค่ะ
ค่ะดีใจค่ะดีใจแล้วก็ feedback ดีหวังว่าซิงเกิลนี้ก็จะมีคนชอบทั้งมิวสิกวิดีโอแล้วก็เพลงเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วของต้นล่ะคะเป็นไงบ้างคะกระแสตัวเองกระแสเพลง
ของต้นก็ดีครับทั้งสามเพลงเลยตั้งแต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหนแล้วแล้วก็จนมาถึงจักรวาลก็แบบ
ดี ค่ะ
เปิดกันเยอะแล้วก็คนก็รู้จักกันเยอะแล้วก็เวลาเปิดเลยเขาก็จะทวิตมาหาเออขึ้นนี้ขึ้นนี้เปิดอะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจที่แบบว่าเออวันวันหนึ่งก็มีคนเปิดเพลงเราเยอะเหมือนกันแล้วก็หลายๆคนก็ชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในผลงานเพลงที่เราทำในแค่นี้ก็คือชื่นใจแล้วเพราะว่าสิ่งที่เราทำออกมาก็คือเราก็อยากให้เขาแบบมีความสุขไปกับงานที่เราทำอะไรเงี้ยครับ
ค่ะนะคะของต้นเนี่ยพี่หญิงเชื่อเลยว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรมาให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีกเยอะเลยค่ะของปอค่ะปอ
ครับผม
ค่ะ
ผมก็โกรธไหลย้อนนะครับก็ดีครับ
กรดไหลย้อนค่ะ
feedback ดีเกินคาดครับ
ดีเกินคาด
ด้วยความที่เราเปลี่ยนมาแนวสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คนก็ชอบกันเวลาไปต่างจังหวัดก็ดีใจที่ทุกคนแบบร้องได้เต้นตามอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาคนไปไหนก็จะพูดถึงท่าเต้นใน MV อะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่อยเด่นเลย
อ๋อเหรอไม่ค่อยเด่นเลยใช่ไหม <laughs> ของปอนี่ แบบปกติบุคลิกจะเป็นคนแบบขี้อายขี้อายเหมือนคชาป่ะ
ขี้อายครับเรียบร้อยผมจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับอยู่บนรถจะหลับนอนอย่างเดียว
ขี้อาย อ๋อคล้ายๆกัน อ๋อจะหลับจะนอนจะหลับนอนจะหลับนอนอย่าง
จะหลับ
อย่าพูด
หลับ
เดียว
หลับ
ติดกัน
นอน
นอนเออ
ครับ
อ๋ออยู่บนรถนี่
จะหลับจะนอน
<laughs> จะหลับแบบ
จะหลับจะนอนอย่างเดียว
เงียบอย่างเดียวใช่จะโดนพี่ๆลุ
อ๋อ
หลับนอนนี่ป่ะ
มแกล้ง ผมแบบเครียดมากเวลาทุกคน
ได้ข่าวว่าเธอเพิ่งถ่ายรูปใครลงในไอจีไป
แกล้ง
นะ แต่ว่าเพลงออกมานี่ดูเหมือนแบบว่าดูเหมือนขัดกับปออ่ะ
ใช่ใช่ครับทุกคนจะบอกว่าขัดไม่เข้าไม่เข้าเลย
ค่ะ ขัด
โอ๊ย
แต่ว่าเวลาขึ้นเวทีนี่ปล่อยเต็มที่เลยป่ะ
เหมือนคนบ้าครับ
เหมือนคนบ้าถ้างั้นต้องรอดูพรุ่งนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์น้องๆบ้างไหมคะที่สตรีสิริเกศ
ปอไม่ใส่กางเกงค่ะ
โอ้
โอ้ย
ว้าย
ยนะน้องๆเตรียมนะ
มาถึง ออกแนวน่ากลัวนะ
เตรียมดูนะคะมี
คชาถอดเสื้อครับ
คชาถอดเสื้อปอไม่ใส่กางเกงคชาอย่า
เออ
ไม่ใส่รองเท้าแล้วกัน
ยอมแพ้ ไม่ใส่รองเท้าคชาอะไรคะไม่ใส่แว่น
ว้าย
ไม่ใส่วิก
ไม่ใส่
ผมจริงมันไม่ใช่วิ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอนี่เราเข้าใจผิดใช่ป่ะ
ผมทรงเห็ดนะ
คชาจะหมุนวิกกลับด้าน
หมุน
ด้านหลัง
ค่ะพรุ่งนี้ก็จะมีแบบเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆมีไหมคะแบบเตรียมความสนุกยังไงมาบ้าง
ก็จัดเต็มแน่นอนครับ
จะเต็มแน่นอน
ก็คงได้ฟังซิงเกิลของพวกเราทุกคนแล้วก็อาจจะ
ใช่
ค่ะ
มีเพลงรวมหรือ featuring กันนิดหน่อย
featuring กันบนเวทีเลยเหรอครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับโอเคผมตอบเอง
ตามนั้นนะปอ
ครับผม
พอ
นี่รู้ไหมว่า
ครับ
featuring เนี่ยนะลูกสาวพี่หญิงนี่ก็จะเข้าใจความหมายอะไร featuring ดูละครเยอะพระเอกนางเอก
อ๋อ
featuring กันอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีการร้องเพลงรวมอะไรอย่างงี้แปลเป็นไทยดีกว่า
ร้องเพลงรวมอ๋อนี่ รีบอธิบายเลยนะคะค่ะพรุ่งนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเราจะได้เจอกันแน่นอนนะคะก็
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
จริงๆว่าเตรียมอะไรไว้ตั้งเยอะแยะตั้ง1 ชั่วโมงแต่ตอนนี้คุยกันครึ่งชั่วโมงแป๊บหนึ่งก็ให้ทั้ง4คนฝากทิ้งท้ายเลยแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตรีสิริเกศเริ่มจากคชาก่อนค่ะ
ครับผมก็น้องๆโรงเรียนสตรี
สิริเกศ
สิริเกศนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเจอกันนะไม่ว่าจะเป็นคชาพี่พัชชาเจอกับต้นเจอกับปอนะครับ
ค่ะ
น้องต้น
น้องน้องต้นโอ้โห
น้องต้นใช่ไหมน้องต้น
แต่พ่อ
แน่นอนว่าพวกเราทุกคนอยากเจอน้องๆอยากไปมอบความสนุกให้อยู่แล้วครับยังไงก็พรุ่งนี้เตรียมตัวให้ดีนอนให้พอแล้วก็เจอกัน
ค่ะ นอนให้พอ
บอกตัวเองเหรอ
เจอกัน
นอน
บอกตัวเองมั้ย
บอกเรา
บอกเลย
เมื่อไหร่ชา
ได้ข่าวว่านอนพอมากที่สุด
พี่ สงสัยมากว่าชาเมื่อไหร่ชานอนพอคะ
ทำไมครับ
คือ
ก็นอนตลอดนะ
ชาจะจองแถวหลังค่ะตีตัวนอนตลอดพอขึ้นรถตู้
เขานอนไม่พอ
อ๋อ
ปุ๊บคนอื่นเขายังแบบว่าหันไปดิ
นอน
ชาหายตัวไปแล้วค่ะ
ก็เป็นการดูแลตัวเองไงให้แบบดู firm ตลอดอะไรอย่างงี้
มันเป็นการเก็บแรง
ค่ะแบตนางค่อนข้างจะแบบ
ใช่ไหม
แบตอ่อน
อายุสั้น
อ่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ใส
เออนะ
ค่ะ
low bat ไงเขา
คะ
ค่ะ
low bat ต้อง
ค่ะ
เออ
ชาร์จบ่อย
ค่ะ
นะคะ
พี่พัดฝากครับ
จ้าพรุ่งนี้เจอกันนะคะวัยเรียนก็
ค่ะวัยเรียน
เดี๋ยวพี่ๆก็เอาซิงเกิลใหม่ไปฝากแน่นอนค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
ค่ะ
นะถ้าจะดูแลพวกเราง่ายสุดค่ะดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายค่ะที่
นี่เนี่ยตั้งแต่คุยมามีสาระตรงนี้เลย
truemusic.com นะคะ truemusic.com ค่ะ
ค่ะ
ลองดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายกันดูคือมันไม่ได้คนหลายๆคนจะนึกว่ามันยากไง
มันง่ายมาก
ก็เอะอะก็จะทางลัดทางลัดกันตลอดแต่ว่าสมัยนี้ง่ายค่ะง่ายมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายหรือใครใช้
ค่ะเป็นการให้กำลังใจพวกเราด้วย
ค่ะ
ครับผมใครใช้
ค่ะ
True Move S นะครับ ก็สามารถโทรไปนะครับ2 4ตัวครับ
เลข
ค่ะ
ก็ขอเพลงพวกเราได้เลย
2 2 ตัว
สองสี่ตัวไม่ได้ใบหวยนะสองสี่ตัว
โทรออกบอกชื่อเพลงเลยครับ
บอกชื่อเพลงค่ะบอกชื่อเพลงก็ได้เลยใช่ไหมคะแล้วของต้นราคาต้นฝาก
โทรออกบอกชื่อเพลงค่ะ ค่ะ
ครับก็สำหรับน้องๆก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสนุกกันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ไปฟังเพลงพวกพี่อุ่นเครื่องไว้ก่อนก็ได้นะครับทั้งสี่คนเลยก่อนที่เราจะมา
เอ อ
ไปหัดร้องไปอะไรใครยังไม่รู้จักใครเพลงไหนรีบไปฟังคืน่นี้เลยด่วนๆค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้ ใช ใช่ครับยังไง
ค่ะ
แต่ละพรุ่งนี้จะได้เจอกัน
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวมาสนุกกัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราเจอกันมันแน่นอนกับพวกพี่ๆทีมงาน Ice Station ด้วยแล้วก็น้องๆที่โรงเรียนสตรีศรีสะเกษด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้ง4คนเลย4ท่านเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะนี่เป็นทั้ง4เลยของ AF นะคะคชาแล้วก็พี่พัชชานี่นะคะแล้วก็ต้นค่ะแล้วก็ปอ AF ด้วยเดี๋ยวยังไงวันพรุ่งนี้เราไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะกับแคมปัสต่อต้านยาเสพติดที่โรงเรียนสตรีศรีสะเกษค่ะ
กันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยินคำคำคำถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ ถ้าใจเธอชวนแล้วก็โชว์ให้ชัดแต่จริงไม่จริงเธอก็งัดมาดูเลยจะทำมึงทำมาได้นานหรือเปล่า จะมาเอียงมาโอ้เมื่อไรอยู่ใจอย่ามัวพึมพำอยู่อย่างนั้นจะบ้าตายเมื่อไรกันเมื่อไรจะพูดออกมา อยากจะฟังคำคำคำถ้าหากรักรักกันพูดมาได้เลยอย่าช้า ช้าเลยจะฟังให้ชื่นใจ อยากได้ยินคำคำคำถ้าหากรักรักกันเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกรักรักกันแค่สักคำ ก็รู้ดีคิดอะไรคิดอะไรใจก็ตรงกันอยู่รอตั้งนานคิดยังไงพูดอย่างนั้นคิดอย่างนั้นพูดมาสักครั้ง